ปิดคำชะโนดด่วน สั่งปิดคำชะโนดตั้งแต่ 24 ธันวาคม จนกว่าปกติ เมื่อวันที่ 23 ธันวาคม นายกองตรีณัฐเดช มุลาลี นายอำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี ลงนามในประกาศปิดการเข้าสักการะ เจ้าปู่ศรีสุทโธ แม่ย่าศรีปทุมมา คำชะโนด ระบุว่าด้วยปัจจุบันสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ได้เริ่มมีแนวโน้มกลับเข้ามาแพร่ระบาดใหม่ในหลายพื้นที่ และปรากฏผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก เพื่อเป็นการปฏิบัติตามนโยบายของทางราชการในการป้องกันและระงับการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 อำเภอบางดุง โดยความเห็นของคณะกรรมการการเฝ้าระวังควบคุมป้องกันโรคติดต่อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 ระดับอำเภอจึงขอประชาสัมพันธ์ การปิดเข้าสักการะ เจ้าปู่ศรีสุทโธ แม่ย่าศรีปทุมมา คำชะโนด ตั้งแต่วันที่ 24 ธันวาคม 63 เป็นต้นไป ไปจนกว่าสถานการณ์จะเป็นปกติ ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพ มีสุขภาพที่แข็งแรง มีความสุขมากๆนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ค่ะ ช่วยกดกระดิ่งกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ HappyWealthDay ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากมติชนออนไลน์ค่ะ